เฮ้ยพี่ตั้มทำอะไรอ่ะ
ฉีดอยู่
โบท็อกใช่ แหม
บ้า
เดี๋ยวนี้หน้าเรียวโบท็อกฟิลเลอร์ดิ
ระดับพี่ไม่มีฟิลเลอร์ไม่มีโบท็อกน้องหน้าแท้
จริงเปล่าอ่ะแล้ว400,000อ่ะ
เฮ้ยสีแสงมันเรื่องของอย่างอื่น
อ่ะแล้วนี่อะไรเนี่ย
นี่เรื่องสิวไง นี่ฉีดสิวไม่ต้องหาหมอฉีดเอง
เลอ
magnet ไงนี่ magnet ไงครับผม
แมกเนต อ่า
ฉีดสิวไม่ต้องหาหมอยุบเหมือนกัน
ยังไง
ไม่สมมติเรามีสิวสมมติมีเม็ดนี้ข้างๆนี้
อ่า
ฉีดเข้าไปสิป๊าดสีบ้ามันก็เป็นครีมออกมา
อ่า
แล้วก็แต้ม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 
เฮ้ย หายจริงเหรอ
หายจริงไปดูรีวิวได้ครับผมใน Instagram Magnet Thailand
แมกเนตไทยแลนด์ใช่ไหม
ไปดูรีวิวได้
เดี๋ยวขออันนึงนะ
ขอด้วยไม่ซื้อได้390ก็ไม่ซื้อหรอ
โอ้น้องนุ่งขออันนึงนะ
โอ้งั้นน้องไม่ต้องนุ่งก็ได้
จะบ้าเหรอ
โอเคเจอกันใน Magnet Thailand ของ IG ครับผม Magnet แม่เหล็กดูดสิวเรื่องสิวริ้วรอยไว้ใจให้เราดูแล อยากหน้าใสไร้สิวแบบผมอย่าลืมใช้ Magnet นะครับ